มา สวัสดีครับ วันนี้ Hunt Board นะครับ ผมทำคลิปรัวๆ ล่าให้เสร็จล่าให้ครบนะครับผม ก็ยังไม่ครบหรอก แต่ว่าณ quest หลักผมมาถึงประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะมาล่า Usher to the เอ่อ Underworld นะครับผม เราก็บอกว่าอยู่ที่ Gilded Patch นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวไม่เคลียร์นะครับ Titan Wake ก็มันอยู่ที่ Titan Wake นะครับ ก็น่าจะไม่ยากอะไร เป็น monster ที่เรายังไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับผม Gilded Patch นะครับ แล้วก็ warp เลย แล้วก็มองหาในแผนที่นะครับนะ Titan Wake ก็อยู่ตรงเนี้ย ผมว่าไม่อยู่ตรงเนี้ย โอเค เราก็โชกโบะไป มาถึงก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตามเส้นทางนี้เลย จากจุด warp นะครับที่เรา warp มา ก็จะเจอนกแก้วนะครับ ก็วิ่งเลยมันไป แล้วก็ตรงไปเลยครับ ไม่มีแยกให้เลี้ยว ผ่านเข้าถ้ำไปนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับไอตัวพวกนี้
No mistakes.
เนี่ยตัวนี้รู้สึกมันจะบินมาตีเราได้นะ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โห มันไม่ยอมเว้ย ในเมื่อมึงไม่ยอมใช่ไหม มึงเจอท่าใหญ่กู อือ อืม จริงผมไม่อยากใช้ cooldown กับสัตว์กลางทางเลยนะครับ แต่แม่งต้องจำเป็นต้องฆ่าครับ ใช้แม่งให้หมดเลย แต่ผมว่าทุกคนยังไงก็หนีไม่พ้น ในเมื่อเจอหน้ามันแล้วก็แวะฆ่าไปเลยก็ได้ครับ ถือว่าเป็นการเก็บเลเวลนิดๆหน่อยๆนะครับ ตาย ไหนมันให้กูเดินแล้วให้กูเดินก็ได้ อันนี้ครับก็เดินไปนิดเดียวครับ หลังจากที่เราโดนมังกรสอยมาครับ ก็ตรงไปนะครับ ตามจุดที่เรา mark ไว้มันอยู่เวิร์กนี่แหละ เพราะนี้มันคือจุดที่เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่มันเกิด เป็น monster ที่เราไม่เห็นหน้านะครับ อ๋อ มันเป็นหน้าตาแบบนี้ Thanatos นะครับผม ไม่ใช่ธนาธรนะครับ <laughs> มา อืมโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เชี่ยมันยิงไม่เลิก โอ้ย อืม อืม อืมอือหือ เอาเรื่องครับ แอบกด แอบกดนิดหน่อย อืม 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 แอบกดเพิ่ม การโจมตีครับ อ้อล้มล้ม ล้มเหรอล้มเหรอ ครบไหมครบห้าไหม ครบห้าครบห้าว่ะ ถ้าครบห้าก็ต่อเลยแล้วกันชึบ นี่นะครับ อืม อย่างแรงบอกเลย แล้วก็ตามด้วยท่านี้ครับ เราไม่ให้เขาตั้งตัวนะครับเราต้องการทำ damage ให้มากที่สุด ผมอยากทำถึงแสนมากเลยอะแต่ว่า น่าจะยาก เต็มที่ผมก็หกหมื่นเจ็ดหมื่น อืม อืม ไอ้เหี้ย โอ้ยว่าแล้ว มันจะยิงทั้งหมดสามครั้ง โอเค มาดิ อืมอืมมันเหยียบอืมยิงมันนี่สับแม่ง เอา เอาท่าเมียมาใช้ เอาท่าเมียมาใช้ ล้มแล้วล้มแล้ว เมื่อมันล้มครับเราก็ จัดเต็มครับ monster แค่เลเวลสี่สิบสองครับแต่ผมว่ามันถึก ค่อนข้างถึกเลยทีเดียว อืม อืม ไป อืม
And don't come back.
โอเคครับไม่ยากเย็นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปไล่ตัวหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ